สวัสดีค่ะ เพื่อนๆผู้ติดตามอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ The Chariot นะคะไพ่เราสู้นะคะ ดังหน้าไพ่นะคะอัศวินรถม้าผู้ที่สามารถควบคุมรถม้าไปได้ด้วยพละกำลังพร้อมมุ่งหน้าเข้าประจันข้าศึกโดยไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดไพ่หมายเลข7ในชุดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซี ในไพ่ชุดใหญ่หรือ Major Arcana ไพ่ใบนี้มีความหมายหมายถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ความมุทะลุและความสามารถในการควบคุมการเดินทาง ความหมายแฝงจากภาพอ้างอิงภาพของไรเดอร์เวทอัศวินบนรถม้าศึกหมายถึงการเดินทางไปต่อสู้การออกรบการไปเผชิญหน้ากับปัญหาสฟิงซ์หมายถึงความเป็นความตายสฟิงซ์สีดำตัวผู้หมายถึงความเข้มแข็งสฟิงซ์สีขาวตัวเมียหมายถึงความอ่อนโยนสฟิงซ์สองตัวหันหน้าออกจากกันหมายถึงการไม่ลงรอยกันความขัดแย้งปัญหา สัญลักษณ์ปีกสีฟ้าหมายถึงความหมายการเดินทางการเคลื่อนที่ ลูกข่างสีแดงจริงๆแล้วไม่ใช่ลูกข่างแต่เป็น โยนีกับศิวลึงหมายถึงความสัมพันธ์การแยกออกจากกันไม่ได้ใบที่7ราศีกรกฎธาตุน้ำใหญ่ดาวพระจันทร์สรุปคำตอบใช่ถูกต้องโอเคใช่ ทำบุญด้วยรถยนต์น้ำมันรถขับรถซ่อมรถให้วัดพุทธที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคำทำนายเมื่อไพ่เดอะชาร์ลอตปรากฏความหมายในเรื่องความรัก ในทางความรักไพ่ใบนี้ถือว่าค่อนข้างไปในทางที่ดีเพราะหมายถึงการเดินทางไปออกรบนำไปสู่ชัยชนะความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าต่อไปในสิ่งที่ตัดสินใจ โดยไม่กลัวอุปสรรคแต่ก็ความสามารถทำนายได้หลายแบบขึ้นอยู่กับลักษณะความรักของแต่ละคนเช่นเขาไม่สนใจคุณแต่คุณก็ยังเดินหน้าจีบเขาต่อไป คู่รักที่มีปัญหาต่อกันแต่ก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไป คนที่เลิกกันแล้วแม้จะยังรักกันอยู่แต่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะเดินหน้าจากกันไปตามที่ตัดสินใจแล้วไพ่ใบนี้อาจแปลได้ถึงการเดินทางหรือบุคคลที่มาจากที่ห่างไกลได้ด้วย เรื่องการเงินไพ่ใบนี้มีความหมายไม่ดีเท่าไหร่ในเรื่องการเงินเพราะหมายความว่าต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความพยายามจึงจะได้มามีเกณฑ์เสียรู้เรื่องการเงินต้องจ่ายเงินไปเพื่อให้จบปัญหา เรื่องการเรียนการงาน เมื่อไพ่ใบนี้ออกมาทำนายได้ว่าต้องเจองานหนัก เรียนหนัก ต้องแข่งขัน ต้องต่อสู้ แต่ต้องมีสติรอบคอบ เพราะอาจเกิดข้อผิดพลาดต่างๆ ขึ้นได้ สุขภาพมีปัญหาต้องฝ่าฟันในเรื่องของสุขภาพ อาจกำลังป่วยหรือกำลังฟิตร่างกายเพื่อจุดประสงค์อะไรบางอย่าง ต้องระวังเรื่องของมีคมและปัญหาจากการเดินทาง อาชีพที่เหมาะสม อาชีพที่เหมาะสมกับไพ่ใบนี้ต้องมีการเคลื่อนที่เดินทาง เผชิญการแข่งขันต่อสู้ เช่น นักแข่งรถ อู่ซ่อมรถ อาชีพขับรถ โรงงานอะไหล่รถ โรงงานประกอบรถยนต์ แม้แต่ตำรวจ ทหาร ทนาย นักกีฬา วิศวกร นักบิน สจ๊วต แอร์โฮสเตส คนขับแท็กซี่ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รวมถึงอาชีพเสี่ยงตายก็รวมอยู่ในไพ่ใบนี้ด้วย ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์นะคะ และก็กดถูกใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ